สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC นะครับที่น่ารักของพีพีเรานะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้องนิว
เราอยู่ที่หลังเต็นท์ PP Auto Car ครับพี่ เป็นศูนย์รถมือสองชั้นนำคัดเกรดเอครับพี่
สภาพดี
ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่เราซื้อรถโชว์รูมเนาะ
ใช่ครับ
ซื้อตรงเจ้าของด้วยชนหนักจมน้ำ
ไม่มีครับผม
โอเคแล้วสถานที่ตั้งอยู่ไหนครับ
สถานที่ตั้งเราอยู่ถนนเลียบด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่ หรือง่ายๆก็คือพระราม2นั่นเองครับ
ไม่ไกลไม่ไกลเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมกันนะครับวันนี้รีวิวหลายคันเลยนะฮะนี่นิวเรางานเยอะมากๆเลยวันนี้นี่ก็อีกคนนึง สวัสดีสวัสดี FC หน่อย
สวัสดีครับ FC
ฝากไว้ด้วยหลังพระนครของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ FC Honda นะครับ Accord ปี 2004 Auto นะครับคันนี้บอกเลยว่าโฉมปลาวาฬสวยๆก็เลยทีเดียวนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจกต์ด้วยนะครับแต่งเป็นตัวนอกมานะครับความพิเศษของเขาอย่างหนึ่งคือ มาดูล้อซะก่อนนี่นิวนี่ครับผม DC5 แท้ๆเลยนะจ๊ะจูบุจะบอกให้ ยางเยอะยังดีอยู่เลยนะครับผมคันนี้เป็น 2.4 นะครับ VTEC นะครับสวยๆก็เลยทีเดียว โอ้โหดูดิฮะต้องพูดว่าหยดย้อยดีกว่า แล้วก็มาพร้อมกับท่อเลสนะครับยกเส้นน่ะท่อคู่ด้วยนะมาดูนี่ก่อน นะครับ FC ดูนี่เห็นไหม ท่อคู่ไม่ใช่ท่อหลอกนะจ๊ะสแตนเลสเดินยกเส้นกันเลยทีเดียว นี่ครับผม ไฟท้ายสวยนะครับสีสันเงางามนะคันนี้บอกเลยว่าไม่แพงนะครับ FC เนี่ยเตรียมกันได้เลยนะจุบุ มาดูฉากนี้อีกทีหนึ่ง อย่างสวยบอกเลยโอ้โห นี่สีหรือกระจกครับเนี่ย อะไรมันจะเงาวับแวบปุ๊บวิบขนาดนี้ ขอเสียงหน่อยจ้าน้องหลังพระนครของเรา โอ้โหภายในก็ส่งเข้าประกวดนะ รถติดชึ่งเสียงนี่นุ่มละมุนมากๆเลยครับแล้วก็แผงประตูลายไม้นะครับสวิตช์กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็แผงประตูเนี่ยเป็นหนังด้วยสวยๆเลยนะครับแล้วก็เบาะหนัง ABS นะครับ Airbag 4 ใบเลยนะครับเบาะนะครับ2ตัวตัวละใบแล้วก็มีพวงมาลัยแล้วก็มีที่คอนโซลด้วยนะครับ
มีด้านนี้
แล้วก็ปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับโอ้โหดูฮะเบาะยังเลื่อนปื้ดป้าปื้ดป้าอยู่เลยนี่ครับ เบาะไฟฟ้ายังใช้งานได้อยู่เห็นไหมฮะ FC จ๋าต้องรีบแล้วคันนี้บอกเลยไม่แพงนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction ด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะไม่คันนี้วิ่งอยู่ที่ 200,000 เศษเองนะครับผมตัวนี้ติด LPG มาด้วยนะครับติด AC มาอย่างดีเลยตอนติดมาเกือบ 60,000 นะนิว เดี๋ยวไปดูกันว่าเกือบ 60,000 ยังไงแล้วมันดียังไงนะครับแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยถนอมยังไงนะครับแผงประตูสวยสะอาด คอนโซลนะครับสวย ABS Airbag คู่ด้วยนะครับนี่ดูซะก่อนเห็นไหม นะครับแอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะครับลายไม้นะครับหัวเกียร์สวยๆเบาะก็เรียบร้อยเมื่อกี้น้องนิวปรับไฟฟ้าให้ดูแล้วเนาะแอร์แบ็กอีกลูกหนึ่ง4ใบทั้งหมดนะครับอยากได้2ใบเดี๋ยวแถมหมอนให้ นี่ครับแผงประตูเรียบร้อยนะครับแผงหลังก็เรียบร้อยนะครับ พนักแขนนะครับสามารถวางแก้วได้นะครับผมลายไม้สวยๆกันเลยทีเดียวมืดละเร่ง speed กันนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นกระจกไร้ฝ้าด้วย สวยคันนี้บอกเลยไม่ต้องทำอะไรมากเลย นี่ครับไฟเป็นโปรเจคเตอร์ก็ด้วยเห็นไหมฮะ อย่างแด่ม ดูซะก่อนน้องหลังฝากระโปรง รถสวยอย่างมากๆเลยครับหม้อน้ำนะครับ ยังเดิมอยู่เลย เนี่ยครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับนี่สติกเกอร์บาร์โค้ดยังอยู่เลย เนี่ยครับ เนี่ยบาร์โค้ดก็ยังอยู่นะฮะ โอ้โหสวยจริงๆครับน่าจะเป็นโช้คแต่งด้วยนะครับดูห้องเครื่องซะก่อนเนี่ย สวยสะอาดมากๆเลยครับ LPG อย่างดีเลย AC นะตีไปเกือบ 60,000 ทั้งหลังฝากระโปรง นะครับ FC ท่านใดที่ไม่ชอบนะครับ LPG ก็สามารถถอดออกได้นะครับถอดออกมีราคาด้วยบอกเลยนะครับถอดออกมีราคาด้วยนะครับ เดี๋ยวแถมให้นะครับแถมเป็นเงินกลับบ้านให้นะครับมาดูพร้อมกันครับ โอ้โห Honda นะครับ Honda Accord นะครับปี 2004 Auto นะครับสวยๆเลยทีเดียว โอ้โหหยดย้อยจริงๆนะครับคันนี้น้องหลังเป็น Honda Accord นะปี 2004 Auto สวยๆเลยนะมาพร้อมกับล้อเนี่ยแท้ๆเลยนะครับ DC5 นะครับท่อคู่สแตนเลสนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับโอเคคันนี้เท่าไหร่ดี
คันนี้ให้ FC ไปเลย 179,000 บาทครับ
โอ้โหไม่แพงเลยนะราคานี้แต่รถขับดีนะ
ไม่แพงไม่แพง ขับดีมาก
สวยหรูหรา
สวยหรู
แน่นอนนะโอเคมีอะไรฝาก FC ไหมครับน้องหลัง
ก็ฝาก FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามของช่องของเราด้วยครับ PP Auto Car 2 Channel
ครับผม ในช่อง YouTube นะ
ของเรา
แหม่สุดยอดเลยเหมือนท่องมาไม่ได้ท่องใช่ไหม
ไม่ท่อง
ไม่ได้ท่องเลยนะอยู่ในใจนะ โอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าช่วงนี้เรามีรถเข้ามาเยอะนะครับ
เยอะมาก
ฝากFC เนี่ยกดไลค์กดแชร์กันมากๆเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตรถออกมานะครับ FC มาเลือกชมกันนะครับโอเคเดี๋ยวเจอต่อพี่หน้าขอบคุณมากสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ